อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน วันนี้นะครับพาทุกคนมาดูขนม อ่าขนมอาชูรอนะครับนี่ครับ อ่าหลายพื้นที่นะครับอาจจะเรียกแตกต่างกันเนาะอ่าแถวบ้านผมนะครับเรียกว่าข้าวเปียกอาชูรอวันนี้นะครับหมู่แปดนาเคียนเนาะมีการกวนข้าวเปียกอาชูรอนะครับที่มัสยิดอันมุบารอกเนาะการกวนข้าวเปียกอาชูรอนะครับก็มีการรวมตัวกันนะครับกับ ผู้คนในหมู่บ้านนะครับมารวมตัวกันที่มัสยิดเนาะว่าใส่ส่วนผสมต่างๆนะครับอย่างเช่นว่าแป้งนะครับหรือว่าน้ำตาล ทุเรียนนะครับข้าวโพดถั่วนะครับและก็มันสำปะหลังหัวมันนะครับหลากหลายเลยเนาะ
โอ้มันเจ๊ไก่บ้านนั่นนะมึง
มองเลยยังไงแต่แต่บ้าน
ทุเรียนก็ใส่ลงไปแล้ว มีข้าวโพดค่ะ
กัน ไอ้กันร่อง
ไม่รู้ก็ไม่ใช่ทั่วแล้วแบบนี้ ห้ามไม่ทันเลยทิศนะ ห้าวะ ก็กูเน่
นี่ครับเสร็จแล้วก็หน้าตาจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ทุกคนดู โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม รสชาติจะออก มันๆนะครับมันๆก่อนเป็นส่วนผสมของหัวมันเนาะแล้วก็มีแป้งนะครับมีทุเรียนด้วยเนาะเดือนมุฮัรรอมนะครับใน อิสลามเนาะ ปีใหม่ของอิสลามนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลละห์